ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านเห็นน้ำนิ่งๆเนี่ยในแม่น้ำในลำคลองเนี่ย ใช่ว่าข้างใต้เนี่ยมันจะไม่ไหลลึกนะมันจะไม่ไหลแรงนะเออ เบื้องต้นเนี่ยเราเอ็ดว่ามันแม่มันไม่ก่อยไหลแรงเท่าไหร่มันน่าจะไม่เป็นไรแต่ถ้าลงไปแล้วเนี่ยข้างใต้มันจะไหลแรงซัดเราก็ได้ ดังนั้นอย่าประมาทกับสิ่งใดเลยนะแล้วก็อย่าไว้ใจ บางสิ่งบางอย่างจนเกินไป นะในอดีตนู้นพระโพธิสัตว์เกิดเป็นปลาเป็นพญาปลาโอ้โหดูแลฝูงปลาหลายตัวมากนะ วันดีคืนดีเนี่ยนะบริวาร ไปเห็นว่าเจ้านกกระยางตัวหนึ่งเนี่ยมันยืนอยู่แล้วทำเป็นเสื่องเสื่องซึมซึมง่วงง่วงยืนหลับอยู่ไม่กางปีกพับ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 ใดๆหลับตาก้มหน้ามองที่สระน้ำอย่างเดียวมองหลับตาหงอยเหงาง่วง เจ้าปลาบริวารก็บอกว่าดูนั่นสิเจ้านกกระยางตัวนี้มันใจดีจังเลย เออมันดูมันหงอยมันเหงาเหมือนมันจะยืนปกป้องพวกเรานะพวกเราลองดูเสินะเออยืนปกป้องใหญ่เลยไม่ขยับไปไหนยืนนิ่งไม่เป็นศัตรูกับเราเลย ที่ไหนได้พญาปลาว่ายผ่านมาก็บอกว่าเจ้าเนี่ยไม่รู้อะไรเลย ถ้าเจ้าเผลอเมื่อไหร่ก็โดนมันกินเมื่อนั้นแหละมันทำเป็นง่วงเป็นเสื่องเป็นซึมเท่านั้นเองเหมือนจะปกป้องสุดท้ายก็จะกินเจ้านั่นเอง ดังนั้นแล้วอยากจะฝากญาติโยมเป็นแง่คิดนะ น้ำนิ่งๆเนี่ยข้างล่างมันไหลลึกอะไรที่ดูดีบางทีก็ไม่ดีก็เป็นไปได้แต่ไม่ได้ให้มองโลกในแง่ร้ายนะ ให้มองด้วยความระมัดระวังให้มีความยับยั้งชั่งใจอะไรที่มันง่ายเกินไปเนี่ยมันมีบางอย่างที่มันมีน่ากลัวน่ากลัวอยู่นะถ้าไม่อยากทุกข์ก็อย่าประมาทนะถ้าไม่อยากชีวิตสั้นก็ต้องมีสติไว้จากการทำสมาธิสร้างสติขึ้นมาจากการทำสมาธิเตือนใจทุกๆวันเป็นผู้ไม่ประมาทสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร